เรา ชื่ออะไรนะชื่ออะไรทำงานอย่างอื่นไม่ทำเลยทำแต่เฝ้าไข้อย่างเดียว เหรอ เออรายได้ดีแล้วก็แล้วเมื่อวานนี้ไปทำเขาจริงไหมเนี่ย
โดนอยู่จริง
เออ โอเค นะเออ
แค่คิดว่าสนุกกับพี่คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรก็ เดินเข้าไปกอดคอน้องแล้วก็หอมแก้มมันแล้วก็มือล้วงไปที่หน้าอกแค่นั้นเองครับ
อืม
เรื่องมันจริงๆไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละผมพูดตรงๆ
อืม อืม ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยไม่สบายเขานอนอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระนะครับทางผู้ต้องหาเนี่ยก็ ไปรับจ้างเฝ้าไข้อยู่ในแถวนั้นนะครับก็ ทราบว่าชื่อนายพิชิตคำหอมนะครับก็ เป็นคนทางร้อยเอ็ดนะครับก็มาเขาก็คงจะ ดื่มมานิดหน่อยแล้วก็เห็น น้องเขาเป็นสาวประเภทสองก็คงจะมีสอบถามแล้วบอกว่ามีอารมณ์ ด้วยความเมานะครับก็เข้าไป หอมแก้มแล้วก็จับหน้าอกนะครับก็วันนี้ ทางผู้เสียหายก็มาแจ้งความร้องทุกข์ผมก็ให้ทางพนักงานสอบสวนไปสอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะครับไปสอบปากคำก็ ไว้เรียบร้อยแล้วก็เราไปเอาตัวมาก็จากการทางให้ชุดสืบสวนก็ไปหาตัวก็ปรากฏว่าทราบว่าพักอยู่บริเวณแถวหน้าโรงพยาบาลนั่นแหละ นะครับโดยเขาเนี่ยก็ รับรับเฝ้าไข้แล้วแต่ใครจะ จ้างนะครับแล้วแต่ใครจะจ้างเขาคิดว่าไม่มีอะไรคิดคิดว่าเออน้องเขาเป็นสาวประเภทสองเป็น เป็นผู้ชายมาด้วยอะไรเงี้ยคงจะไม่มีอะไรมากมายทำด้วยความคึกคะนองนะครับพอติดต่อมาเขาก็มา คงคงจะทำด้วยความเมานะครับคงความทำด้วยความคึกคะนอง ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ว่ามัน เลยสำนึกนะครับก็สำนึกแล้วแต่ในในชั้นนี้เราก็ควบคุมตัวมาเรามาแจ้งข้อกล่าวหา เขายอมรับยอมรับครับ ยอมรับว่าทำจริง